อะไรคะอะไรคะน้ำยาป่าหนูขอน้ำยาป่าหน่อย
เดี๋ยวมาให้เนาะเดี๋ยวมาคืน เอาไหม
เอาไหม
เออนั่นไงน้องเอาก่อนไหมจ๊ะน้ำยาเอาไหม งั้นเดี๋ยวพี่มาให้เนาะ
กินข้าววัดอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย ป่าอาหารเยอะมาก อ้วน
ขอถอยก่อนนะคะ
ตั้งหลัก
ได้ลัง ตอนนี้กำลังกินข้าววัดกันนะคะ อาหารเยอะมาก เพื่อนคนไทยเยอะมาก ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ พักเบรกถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ดูกันก่อน วัดไทยมิวนิกนะคะ ฉลองครบ 20 ปี ประเทศเยอรมนีนะคะ วันที่ 15/6/2011 วันนี้เป็นงานทำบุญวันแม่นะคะ วันแม่หลังวันแม่เมื่อวานค่ะ แต่ว่า จัดหลังวันนี้ ปกติทางวัดจะจัดงานวันอาทิตย์ ส่งข่าวการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย วันนี้คนก็เลยไม่เยอะปกติคนจะเต็มห้องนี้ค่ะ
หัวเนี่ยอร่อยมัน
ใช่บางวันสั่งเขาไงเอามาวัด